สวัสดีเพื่อนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับนะทีนี้ อาจจะมืดๆหน่อยเพราะถ่ายตอนคืนนะ เพราะว่าถ้าถ่ายตอนกลางวันเนี่ย มันจะมีเสียงรบกวนเยอะมากก็คือไอ้พวกมีปีกทั้งหลายนะมันโวยวายมากนะครับ ก็เลย อ่ะถ่ายตอนคืนดีกว่า นี่อะไรมาเกาะวะเนี่ย <laughs> โอเค คลิปนี้นะครับ ก็จะมารีวิวเจ้าจอยตัวนี้นะครับ อันนี้คือจอยที่ชื่อว่าGladiator Next SEM นะครับ ซึ่งมันเป็นจอยเซตนะครับ ในเซตของมันเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ถ้ารวมตัว base ด้วยก็เป็น 4 นะครับ หมายความว่าไง หมายความว่าจอยตัวนี้เนี่ย ก็คือมี 4 ชุดนั่นแหละนะครับ ตัวที่เป็น base เนี่ยก็คือตัว Gladiator Next ที่เป็นจอยโยกนะครับตัวประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ส่วนเนี้ยจะเป็นตัวเสริมนะครับ ซึ่งไอตัวเสริมเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยมันมีปัญหานะครับ ปัญหาก็คือว่า ไอจอตัวนี้เนี่ยนะครับจอยเสริมทั้งหมดของมันนะครับที่อีก 3 ตัวแล้วแต่นะครับ มันไม่สามารถ operate ตัวเดียวได้ หมายความว่า คุณซื้อมาเนี่ยแกะกล่องมาปุ๊บ เสียบ USB Type C ใช่ว่ามันใช้งานได้นะ ไม่ได้นะ ไม่ติดเลยเลยนะครับ เพราะว่าจอตัวนี้เนี่ยไม่มี บอร์ดที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถจะไปดูได้ เพราะว่าติดกาวไว้แล้วนะครับ แต่ว่าผมจะแปะรูปไว้ให้ คือตัวจอยมันเนี่ยมันจะมีแผงบอร์ดอันนึงนะครับ ซึ่งเป็นบอร์ดหลักของมัน ซึ่งมันจะทำหน้าที่แค่รับไฟอย่างเดียวนะครับ ไม่มีโปรแกรม แผงที่เป็นโปรแกรมมันเนี่ย มันจะต้องซื้อแยกนะ ซึ่งชื่อว่าGladiator HID นะครับ อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ300กว่าบาท ซึ่งไอ้บอร์ดตัวเนี้ยมันต้องไปเปลี่ยนข้างใน เปลี่ยนข้างในแล้ว จะทำให้จอตัวเนี้ยสามารถใช้ได้นะครับ หรือก็คือ จอยที่เป็นชุดแต่งมันทั้งหมดเนี่ยนะของ Gladiator เนี่ย มีชุดบอร์ดนี้อันเดียวแล้วก็มาต่อต่อนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ตัวที่ไม่ต้องพึ่ง base ที่เป็นจอยสติ๊กเลย ดังนั้นถ้าเราไม่มีตัว base อ่ะ มันจะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วมันจะทำงานไม่ได้นะครับ โอเคคำถามนะครับ ผมซื้อไอ้นี่มาทำไมนะครับ ก็คือผมซื้อมาเสริมแหละนะครับ ตอนนี้ผมใช้จอย T16 อยู่ข้างล่างนี้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยนะครับ ผมก็เคยบอกแล้วว่าเออผมใช้จอยX55 มาก่อน ซึ่งที่ฐานจอย X55 นะครับ มันจะมีปุ่มสวิตช์นะครับ กดขึ้นลงนะครับ ปุ่มฐานรอบๆฐานแหละนะครับ ซึ่งมัน useful มากนะครับ แต่ว่าพอไป T16 มันไม่มีนะครับ ปุ่มมันก็น้อยลงทำให้เวลาเล่นก็ต้องไปกดคีย์บอร์ด ซึ่งก็สามารถกดได้ แต่ว่า มันไม่ถนัดนะครับ มันไม่ได้ feeling ก็เลยไปหานะครับ VKB ทีนึง มันก็มีตัวนี้ขึ้นมาให้นะครับ ในซีรีส์ของมันนะครับ ตัว อันนึงมันจะเป็นตัว Autopilot กับ Flight Sim เนาะเป็นปุ่มเขียนตายตัวเลยแค่ปุ่มกดเหมือนกันนั่นแหละ อันนึงก็เป็นตัวโยกนะครับคล้ายๆตัวโยกตัวคันเร่งเนี่ยนะครับเป็นแกน axis นะครับ ส่วนนี้ก็คือเป็นเนี่ยเป็นสวิตช์เหมือนกันนะครับ แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ หลักๆที่ผมซื้อมานะครับหนึ่งใช้ flap นะครับนี่ยก flap ได้ มี landing gear ให้นะครับ มีโหมดนะครับบิดไปมาได้ 4 โหมด ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแค่ปุ่มกดแหละ เราสามารถเซตค่าได้นะครับ มีปุ่มกด A1 A2 นะครับ C 1 3 3 C นะครับ แล้วก็ด้านบนนี้นะครับ อันนี้จะเป็นปุ่ม 3 position นะครับ คือขึ้นกลาง ล่างนะครับ ปุ่มสีดำนี่คือกดลงไปนะครับ นั้นมันจะมีปุ่มเยอะขึ้นเนาะ แต่เอาจริงตั้งแต่เซตมาเนี่ยคุณใช้ไม่หมดเลย <laughs> เหลือเยอะมากนะครับ โอเค สิ่งที่ผมรู้สึกขัดใจในจอตัวนี้ก็คือไอ้แท่งเนี่ยครับไอ้แท่งก้านเนี่ย คือผมมองว่าไอ้ตัวที่เป็นตัวโยกด้านบนเนี่ย นะครับเขาให้เป็นตัวสลักเสียบแบบนี้มานะครับ ซึ่ง เป็นแนวยาว ซึ่งผมมองว่าอันเนี้ย มันควรจะต้อง แกะนี่ก่อนปุ๊บ มันต้องสลับกันดิ อันเนี้ยนะครับที่เป็นคันโยกเนี้ยมันควรจะต้องอยู่ตรงนี้นะ เพราะว่า เราดึง เยอะมากกว่า flap นะครับ flap แล้วควรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้ทำไมเขาสับกันอย่างนี้นะ ผมว่ามันควรจะเป็นแบบที่ผมคิดมากกว่า แต่เราก็จะไม่แก้ไขนะครับ <laughs> เข้ามาก็อย่างนั้นนะ โอเค ไอตัวสวิตช์สีขาวอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ มัน ถอดได้เนาะ อย่างที่ผมถอดให้ดูเมื่อกี้ อันนี้ก็ถอดได้นะครับ ถอดแล้วก็ในกล่องก็เนี่ยจะมีไอตัวสวิตช์3ตัวเนี้ย มาให้สองสีก็คือสีขาว สีดำ สีเทานะครับ ซึ่งผมใส่เป็นสีขาวนะครับ มันจะได้เตะตาหน่อยนะ ก็หลักๆคือปุ่มกดแหละนะครับ อย่างที่คุณเห็นนะ มี LED ไฟนะครับ ผมสับขึ้นนะครับ อันนี้ center ก็จะมีไฟนะครับ up ก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่เอาไว้ดูได้ นั้นเวลาเล่นซิมก่อนบินขึ้นก็ เช็คนะครับว่าเกียร์อยู่ข้างล่างนะไม่ใช่อยู่ข้างบนนะครับแม่งเก็บล้อเลยทันทีนะครับ Flap นะครับ ก็ดึงลงดึงขึ้นนะครับ อันนี้ ตัว landing gear เนี่ยนะครับ ตัวสลักข้างในเนี่ย มันสามารถสับเปลี่ยนได้นะ หมายความว่าอย่าง landing gear เนี้ย อันนี้มี3 position คือผมใช้สูงสุดนะครับ มันจะได้3ปุ่มเลย ซึ่งคุณสามารถถอดออก เปลี่ยนแกนข้างในนะ เป็น2 position ก็จะเป็นดึงขึ้นแล้วก็ลงไปเลยนะ ไม่มีตรงกลาง แต่นี่ผมตั้งใจให้มันมีตรงกลางเพราะว่า เผื่อแบบดีดตรงกลางไง ให้มันหยุดไว้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นปุ๊บ แค่นั้น ส่วน flap นะครับ ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมใส่สูงสุดคือ4 position นะครับ เพราะว่า อย่าง ใน flight sim อ่ะ เครื่องบางลำอะครับ อย่าง VL3 อะไรเงี้ย มันจะมี flap อยู่ 4 ระดับจริงๆนะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ ก็จะมี flap เก็บเนาะ flap 1 flap 2 แล้วก็ landing นะครับ เนี่ยก็จะ4 position ซึ่งเช่นเดียวกับ landing gear คุณสามารถเปลี่ยนข้างในนะครับ เป็น2 position ก็คือขึ้นแล้วก็ลงเลยก็ได้ หรือ3 position คือขึ้นอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ล่างสุดเนาะ โอเค ทีนี้เช่นเดียวกับจอยVKB กับ Fighter ที่ผมมีนะครับ คือ คุณสามารถไปเซตโปรแกรมเนี่ยในคอมพิวเตอร์ได้นะครับ ไอไฟที่ผมกดเนี้ย นะครับ กดปุ๊บเป็นสีแดงอะไรเงี้ย คุณสามารถเซตในคอมพิวเตอร์เนี่ย นะครับ ให้มันโปรแกรมว่าเมื่อคุณกดหนึ่งครั้งเนี่ย แล้วให้มันขึ้นสีแดงค้างเลยก็ได้นะ แต่ผมคิดว่าขี้เกียจนะครับ <laughs> อย่างนี้แหละ โอเคแล้วนะครับ กดได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร
โอเค มาที่ DCS World เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ใน S8 นะครับ เพราะว่าเป็นลำที่ผมเซตปุ่มมาแล้วนะครับ จริงๆก็เซต ลำที่มีหลักๆ พวก S14 S18 16 ไปเงี้ย หรือว่า A10 แล้วนะครับ แต่ว่า เอา 18 ก็แล้วกัน <laughs> นะเพราะเซตเยอะสุดแล้วนะครับ แต่ถึงเยอะสุดผมก็ยังใช้ไม่หมดนะ ปุ่มมันยังเหลือนะ เพราะว่า ปุ่มที่เหลือที่ผมไม่ได้ใช้คือปุ่ม start นะครับ B1 B2 B3 แล้วก็ C นะครับ แล้วปุ่มโหมด เพราะว่าไม่รู้จะยัดอะไรใส่ดีครับ เพราะว่าทุกอย่างมาอยู่ที่ stick อยู่แล้วไง อ่ะ โอเค อันนี้ flap ก็ up อยู่นะครับ ผมดึงประมาณหนึ่งระดับนะครับ เป็น auto นะครับ ดึงครั้งที่ 3 ไม่มีนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่ค่าไว้นะครับ flap landing สูงสุดผมจะใส่ไว้อยู่ล่างสุดเสมอนะครับ อ่ะ เห็นไหมลงมาล่างสุดเลย นี่ดึงกึกกึกกึกมันก็ได้ยินเสียงดังแก๊ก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 นี่คือจอยสติ๊กของเองนะครับ อ่ะ เกียร์ดึงได้ไหม ดึงได้นะแต่เก็บไม่ได้ โอเค แล้วอันนี้ก็จะเป็น hook นะครับ นี่ hook กลางมา เก็บ hook ขึ้นไปนะครับปึ๊บ อันนี้ผมก็จะเซตเป็น speed brake นะครับ นี่กดปุ๊บเบรกกลาง เบรกเก็บนะครับไปเก็บเอากดตัวกลาง โอเค มันก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เวลาผมเซตอะสำหรับตัว SEM เนี่ย อันนี้เป็น flap อันนี้เป็นเกียร์อยู่แล้วนะครับ ส่วนสวิตช์ข้างๆของ flap เนี่ย ผมจะเซตเป็น Air Brake เสมอนะครับ ดังนั้นทุกเครื่องอะปุ่มสุดชุดนี้จะเป็น Air Brake นะครับ แล้วก็ปุ่ม C1 เนี่ยปกติจะเป็น Parking Brake นะ แต่ว่าใน S8 มันเซตไม่ได้นะครับ คือมันใช้อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ แต่พวก S14 ลำอื่นผมเซตได้หมดนะครับ อ่ะมาดูที่ห้องนักบินนะครับ ก็เห็นไหม flap อยู่บนสุดนะครับ ดึงมาหนึ่งระดับปุ๊บ เป็น half นะครับ เป็น full นะครับ มันก็โยกได้เลยนะครับ เกียร์ดึงขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอเค ที่เหลือก็ไม่มีอะไรกันละ อ่ะ ก็ลองแท็กซี่ดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอก ไม่เห็นหรอกนะครับจะเห็นทีตอนบินขึ้นเลย โอเค เวลาเล่นก็จะตั้งไว้เหนือจอยคันเร่งนะ เพราะว่ามันเป็นมือที่ละไปกดได้นะครับ แค่นั้นเอง แล้วก็จริงๆเนี่ย ผมจะติดให้มันเลยโต๊ะไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าขี้เกียจแล้ว <laughs> ขี้เกียจทำฐานไม้เพิ่มนะครับ นี่ก็ชนกับคีย์บอร์ดหน่อยนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคปึ๊บมาถึง Taxiway นะครับ โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรละเราก็บินขึ้นปกติใช่ไหมไม่มีอะไรเกิดขึ้นปุ่มนี้ผม Master Arm Reset ได้นะครับกึกทีหนึ่งเพราะบางทีมันร้องแล้วรำคาญก็เลยตั้งปุ่มไว้ด้วยนะครับ Flap half โอเค airborne gear up นะครับปึ๊บ flap up เห็นไหมนี่เจ๋ง คือแค่เพิ่มความสะดวกแหละ กดบนคีย์บอร์ดก็ได้นะครับ แล้วแต่คน แต่ก็แค่นี้ก็จะมันก็จะคล้ายๆกับ home cockpit แหละ คือก่อนเล่นก็ต้องเช็คไงเก็บ air brake นะครับปึ๊บลองดึงเกียร์ลงนะครับ นี่ดึง hook ลง hook ขึ้น gear up นะครับ มันต้องเป็นสีแดง งั้นถ้าอยู่ center ก็ไม่มีอะไรขึ้นเพราะผมไม่ได้ตั้งค่านะครับ โอเค แบบลงมีอะไรขึ้นเพราะเครื่องบินเร็วอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ เอาแค่นี้พอแล้วก็ลองวนกลับมาลงเลย โอเค flap full gear down นะครับ เนี่ยก็คือแค่นี้เช็คก็กดโอเคถูกต้องหมดอะไรแค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็แบบไม่ได้ อะไรแล้วนะครับก็ปกติหมด โอเค touchdown แล้วก็ speed brake เบรกนิดนึง เห็นไหม ทำงานปกติหมดทุกอย่าง ตั้งแต่จะเลยรันเวย์แก โอเค เก็บ speed brake นะครับ ดึง flap ขึ้น นะแค่นี้
โอเคครับ ก็จบไปกับ รีวิวเจ้าจอตัวนี้นะ ก็คือเอาจริงอ่ะ มันเป็นแค่อุปกรณ์เสริมแหละนะครับ มันไม่จำเป็นต้องมีหรอก <laughs> แค่ อยากได้นะครับ ก็เลยสั่งมานะครับ แล้วก็ พบเจอปัญหานะครับ ที่ผมบอกไปคือมันต้องเปลี่ยนบอร์ดนะครับ ตอนที่ผมสั่งมาครั้งแรกเนี่ย คือไม่รู้ว่ามันต้องเปลี่ยนบอร์ดนะครับ เพราะว่าในหน้าเว็บมันก็ไม่ได้เขียนบอกนะครับ จนกระทั่งแบบของมา แล้วก็เอ๊ะทำไมเสียบใช้ไม่ได้ ก็เลยถาม support support บอกว่า มึงต้องเปลี่ยนบอร์ดนะ โอเค กูเลยต้องเสียตังค์นะครับ ค่าส่งเบิ้ลไปเลยนะครับ ไม่งั้นแบบ ไม่ได้อะคือสั่งมาแล้วอะ <laughs> นะ หลักๆที่ใช้ก็คือเนี่ย ใช้ flap นะครับ ก็จริงๆก็รำคาญเสียงมันนิดนึงแหละ แต่จะเอาแกนข้างในออกก็ไม่ได้อะเพราะว่าถ้าเอาแกนข้างในออกแล้วมันจะไม่มีตัวล็อก stick มันอะแล้วเราจะไม่รู้ว่า มันอยู่ position ไหนนะครับ แล้วก็ไอตัวคันโยกเนี่ยรู้สึกมันจะเปลี่ยนเป็นแกนได้นะ แล้วแต่คนชอบนะครับ คือ ทุกอย่างมัน modify ได้ผ่านโปรแกรมมันนะครับ ผ่านโปรแกรม VKB มันหมดเลยนะครับ ที่เหลือก็เป็นปุ่มกดปกติหมดนะ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ ไว้เจอคลิปหน้านะครับ